หนูเกลียดเวลาป่วยจัง
โถแม่หนูที่น่าสงสาร ยังตัวร้อนจีอยู่เลยนะ เอาดื่มยาสักหน่อยสิ อาจจะไม่มาก แต่จะช่วยให้ลูกรู้สึกดีขึ้นนะ
ไม่เอา แย่
โอ้ยแบบนี้ลูกก็ไม่มีทางหายหรอก เด็กๆนี่ดื้อมากเลย เวลาต้องกินยา โอ้ไม่นะ ใครทิ้งกระป๋องน้ำอัดลมไว้บนพื้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ใช้แค่น้ำอัดลมกับแก้วเท่านั้นเอง ใช่แล้วแค่เทน้ำอัดลมลงในแก้ว ดูแล้วน่าดื่มมากๆ เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องใช้กรวย และเทยาลงในกระป๋องน้ำอัดลม เสร็จตอนนี้ก็เสียบหลอดลงไป เอานี่จ้ะที่รัก ดื่มแล้วจะช่วยให้หนูรู้สึกดีขึ้นนะ
เย่น้ำอัดลม น่าอร่อยจัง ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยมากเลย
โอเค เดี๋ยวลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะนะ
ทำไมเด็กคนนี้มี Pop It เยอะจังเลยอะ เอาละที่เหลือทั้งหมดคิดว่าน่าจะหมดละ อุ๊ยเกือบลืม ลงไปเลยเอาพวกนี้ปิดไว้ เราพร้อมแล้วล่ะลูกเข้ามาได้ ว้าวอะไรน่ะมี Pop It เต็มไปหมดเลย ลูกต้องใส่แว่นนี่ ขอบคุณค่ะ โอเคหาอันใหญ่ให้เจอเริ่มเยี่ยมไปเลย จับเวลาอยู่นะเร็วเข้าโอ้จับเวลาด้วยมันต้องอยู่ตรงไหนสักที่สิ เร็วเร็วเร็วหาไม่เจอเดี๋ยวนะเจอแล้วค่ะแม่ทำได้แล้ว สมเป็นลูกสาวแม่เก่งมากแม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆเอาล่ะมาสนุกกันดีกว่า แม่เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ลาลาลาฉันชอบทำความสะอาดจริงๆโอ้สายเข้าว้าวคุณแม่ใจดีจังคุณยายจะมาเยี่ยมแล้วเอาของขวัญมาให้ลูกด้วยนะน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ยูยายมาแล้วคุณยายสุดสวยมาแล้วจ้าฮะ ไงคะเข้ามาเลยไงจ้าหนุ่มน้อยของยายดูซิว่ายายเอาอะไรมาหลานโตเร็วจริงๆดีใจจังที่ได้เจอเอาล่ะมาเปิดของขวัญนี่กัน คิดว่าคืออะไรล่ะ โอ้ไม่ผิดไซส์ขอโทษจริงๆผิดไซส์สุดๆเลย ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวพอโตก็ใส่ได้เอง เห็นไหมคะเกือบพอดีละดูดีนะดูสิ ลองใส่เดินดูสิจ๊ะ โอเคมันอาจจะใหญ่กว่าไซส์เขาไปหน่อย แต่หนูชอบนะ เดี๋ยวก่อนนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ยืนบนกระดาษแผ่นนี้หน่อยสิลูก แม่จะขีดเส้นรอบเท้า เอาละเก่งมาก ทีนี้ก็ตัดตามรอยเท้า นี่แม่คะ เอานี่ไป แม่จะเอาไปทำอะไรล่ะ โอ้รู้แล้ว แม่อยากได้รองเท้าไซส์นี้สำหรับหลานชายของฉัน สักครู่นะคะ คู่นี้น่าจะพอดีนะคะ มาลองดูกันไซส์พอดีเลยขอคู่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เอาละหลานรัก ครั้งนี้ยายได้คู่ที่ใช่แล้ว มาลองกันเลย เท้าสายก่อน เราแค่ติดตรงนี้ ดูดีขึ้นเยอะเลย ยายดีใจจัง
แม่คะ ดูหนูสิ แม่คะ ดูสิ แม่ แม่คะ แม่ ดูหนูหน่อย แม่
ตอนนี้แม่คุยโทรศัพท์อยู่นะจ๊ะลูก ใช่ไหมล่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะให้กุหลาบหมอนั่นน่ะ
หนูกระโดดได้สูงยิ่งกว่าใครๆในโลกนี้เลยนะ แม่ หนูจะสาดน้ำใส่แม่แล้วนะ
ที่รักหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ แม่ยังคุยโทรศัพท์อยู่เลยนะ อย่างที่ฉันบอกไง ฉันคิดจริงๆนะว่าหมอนั่นทำไม่ได้หรอก
จับแน่นๆนะคุณหมาน้อย ไม่ คุณหมาน้อยเพื่อนรัก ว้าว นมหกกระจายเต็มเลย
ใช่หกกระจายเต็มเลย ตอนนี้ฉันก็ต้องมานั่งทำความสะอาดอีกฮะถาดใบนี้มีนมเต็มไปหมด ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว เอาล่ะ ฉันเอาสีผสมอาหารมา ได้เวลาเติมลงในนมกัน สีเริ่มกระจายตัว ตอนนี้ก็เติมสีแดงลงไปตรงกลาง จากนั้นก็เหลือง และเขียว ต่อไปจุ่มด้วยน้ำยาล้างจาน ดูสีที่หมุนวนนี่สิ ฉันจะใช้สำลีที่ชุบน้ำยาล้างจานลงไปอีกนะ ตอนนี้สีก็จะหมุนจากหลายจุดพร้อมกันแล้ว
ว้าว เจ๋งสุดยอด สีสวยมากเลย
เอาล่ะ ตอนนี้นั่งดูไปนะ ระหว่างนี้แม่จะไปคุยให้จบ ฉันกลับมาแล้ว ใช่ ตอนนี้เธอมีอะไรทำแล้ว กลับไปที่เรื่องกุหลาบกันเถอะ
โอ้ยหิวจัง เหมือนกันเลย สั่งอะไรมากินกันไหม เอาดิ ไม่มีตังค์อ่ะ เฮ้ย มาส่งเร็วจัง ทำไงกันดี รู้แล้วดูนู่น โอเค ไม่น่ายากมากมั้ง ได้ด้วย หวานหมูละทีนี้ นี่แหละที่อยากได้ รับของครับ เกือบลืมไป นี่เงินค่ะ ตื่นเต้นน่ะ ว้าว ดูนี่สิ เจ๋งไปเลย กัมมี่แบร์เต็มไปหมด เอามาใส่ชามนี้ อร่อยสุดๆทำอะไรนะหยุดเลยนะทีละชิ้นอย่ามูมาม ไม่สนุกเลยอะแต่เอาเหอะ เดี๋ยวนะฉันคิดอะไรดีๆออกละ เอากัมมี่แบร์มาแบ่งใส่ชาม ทำให้ละลายแล้วเทใส่แก้ว ทิ้งให้เสร็จตัวก่อนจะเทอีกสีลงไป เทแต่ละสีทับไปเรื่อยๆจนหมด ว้าวเยลลี่สีรุ้ง ใช่แล้วมาชิมกันขอบใจ ฉันชิมก่อน เจ๋งทำไมไม่คิดได้เร็วกว่านี้นะเนี่ย อย่าตกใจนะเกิดอะไรขึ้นใครคอยมาเอาเงินของแม่ไป ใครทำ ผมอธิบายได้นะแต่แม่อยากชิมเยลลี่นี่ก่อนไหมครับ เฮ้ยเกือบได้แล้ว
เป็นไงพ่อทำโกโก้มาให้
ไม่เป็นไรค่ะนูมินี่
โอ้งั้นไม่เป็นไร
ฮ่าเย้เรียบร้อย
ดูนี่สิเล่นเกมกันไหม
เอาจริงดิหนูยุ่งอยู่กับพ่อโอเคเอาจริงแล้ว
ไปขว้างบอลเล่นกันไหม
พ่อหนูเล่นเกมอยู่นะ
ไม่เป็นไรโทษทีลูก
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอเคไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตัว W ฉันหายไปไหนอะไม่นะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เป็นอะไรลูกให้พ่อดูหน่อยสิ ปัญหาอยู่นี่เอง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ พ่อ
โอกาสของพ่อมาถึงแล้ว
โอ้
ถอยไป เดี๋ยวพ่อจัดให้ ใช้ปากกาสามมิติวาดบนแป้นที่เสียวาดไปเรื่อยๆทั้งปุ่มเลย พอมันแห้งก็ใช้หมึกพลาสติกสีขาว เขียนตัวหนังสือลงไป เขียนสวยแฮะ เหมือนใหม่เลยก็ไม่แย่นะ ลองเล่นหน่อย เหมือนได้ย้อนเวลาเลย
ว้าวพ่อเก่งมากค่ะ